ผมมีเกมมาให้เล่น
อืม
คือวันนี้เราจะมีบทลงโทษ10อย่าง เกมมีเกมเดียว คือผมอ่ะจะให้พี่ทั้งคู่อ่ะไปเขียนสิ่งที่คิดว่าอีกฝั่งหนึ่งจะทำอ่ะคนละ5ข้อ
ได้นี่จับมือนะกติกานะตามเกมนะ
แต่ผมว่าเอาเกมเร็วอันนึงเลย อันแรกอ่ะห้ามพูดคำว่า สวัสดีค่ะ คนเขาเปิดรายการก็สวัสดีค่ะโดนก่อนเลยจัดก่อนเลย
อ๋อสวัสดีค่ะอ๋อดอกแรกกันเลยนะโอเค
ดอกแรกก่อนเลย
มันก็จะต้องเป็นแบบ activity ที่มันทำบ่อยๆ
พูดคำอะไรก็ได้
ไอ้จ้ะ
หัวหอมมันฉุนเลยหอมแก้มคุณแก้เขินคืออะไร
ต้องหอมแก้มกัน
อย่าแข็งสิ
อะไรแข็ง
ถามเขาสิ
หลายเดือนแล้ว หลายเดือนแล้วก็ต้องมีกันบ้าง
เสียงสิ
เอาอะไรยังไม่เสร็จเลย
แค่เปิดรายการไปก่อน
นะ
เดี๋ยวสิคิ้วข้างหนึ่งดำข้างหนึ่งน้ำตาลเดี๋ยวก็
หมุนก่อน อะไร
กูเหนื่อยมาก คิ้วกูยังดำข้างหนึ่งทองข้างหนึ่ง
นี่รอบนี้ยังดีกว่าทุกๆรอบนะ
ไม่เขาบอกว่าคนแจงไม่ต้องแต่งหน้ายังดูดีกว่าผู้หญิงคนอื่นที่แต่งหน้า
ใช่ มีแต่คนชมแบบไม่แต่งหน้าเนี่ย
ก็นี่ไม่ได้แต่งอะไรเลย
จริงอันนี้การันตีนะผมการันตีแล้ว
ตื่นมาก็เป็นอย่างนี้เลย
ว่าเมียผมอะไม่แต่งหน้าก็ยังสวยกว่าผู้หญิงไม่แต่งหน้าบางคนเนี่ย
ไปอีก
จริงๆไม่อยากได้อะไรอ่ะ
มึงอยากได้อะไร
จากคลิปที่แล้วที่เราห้ามพูดคำหยาบอะแล้วเขามาทวงว่าทำไมไม่เห็นทำโทษอะไรกันเลย รอบเนี้ยผมเลยหาบทลงโทษมาให้เต็มไปหมดเลย ผมมีเกมมาให้เล่น
อืม
คือวันนี้เราจะมีบทลงโทษ10อย่าง เกมมีเกมเดียว คือผมอ่ะจะให้พี่ทั้งคู่อ่ะไปเขียนสิ่งที่คิดว่าอีกฝั่งหนึ่งจะทำอ่ะคนละ5ข้อ สมมติพี่แจงพูดคำว่าแล้ว1ปึ้ง อ้าว โดนปุ๊บ ก็ต้องลากพี่แจงมาลงโทษ
เฉพาะคำพูดเหรอหรืออะไร
การกระทำหรือคำพูดก็ได้ แล้วก็มีสิทธิพิเศษให้คนละ1ครั้ง สมมุติว่าพี่เดาได้แล้วว่าฝั่งเนี้ยเขียนคำว่าอะไรไว้ ถ้าถูกคำอ่ะเขาก็โดนลงโทษเลย แต่ถ้าผิดคำอ่ะพี่ก็ต้องโดนลงโทษเอง
ได้นี่จับมือนะกติกานะตามเกมนะห้ามนะ จับมือแล้วนะคุณผู้ชมเป็นพยานนะ
กลาง
ถ้าไม่ทำตามกติกาขอให้สวรรค์ลงโทษ นะให้ผัวไปมีเมียใหม่
อันนี้มึงอยากไปเอง
ถ้าไม่ทำอย่างนั้นนะ พระลงโทษอย่างหนักท่านพี่โนดมาแล้ว
แล้วนะ
ขอพระทำโทษไอ้เหี้ยนี่อย่างหนักขอพระทำโทษไอ้เหี้ยนี่อย่างหนัก
พูดคำหยาบหรือเปล่า
เดี๋ยวมึงจะต้องโดน โอ้ยกูเหนื่อยเนี่ย เอายังเริ่มเลยนะตามนี้โอเค อะไรดีวะ ฮะ
เขาชอบทำอะไร
ไม่มีอะไรก็ดูหุ้นครับ โทรหาเอ็ม
ตอนในนั้นเขาจะไม่โทร ต้องอย่างนี้ ต้องซับซ้อนกว่าเดิมอ่ะ แต่ผมว่าเอาเกมเร็วอันนึงเลยอันแรกอ่ะห้ามพูดคำว่า สวัสดีค่ะคนก็เปิดรายการสวัสดีค่ะโดนก่อนเลยจัดก่อนเลย
อ๋อสวัสดีค่ะอ๋อดอกแรกก่อนเลยนะโอเค
ดอกแรกก่อนเลย
กูรู้สึกโอเคนะที่มึงช่วยกูคิดอย่างเงี้ยแต่กูรู้ว่ามึงคงไม่ได้ทำกับกูคนเดียวแน่มึงก็ต้องไปช่วยมันอย่างเงี้ยถ้ามึงไปหามันแล้วมึงสวัสดีครับด้วยอ่ะกูก็ตายเลย อันแรกโดนละอันแรกสวัสดีค่ะ โดนแน่กูว่าต้องมีต่อแน่แหละสวัสดีค่ะอ้าวโดนพออ้าวโดนอีก มันก็จะตีมันต้องตีกูแน่ตีพี่แจ๊ส สองอัน แล้วก็ห้ามด่าลุงชัย ห้ามด่าพี่ชัยห้ามด่าลุงชัย ห้ามสั่งอาหารห้ามโทรสั่งอาหารมันชอบโทรสั่งนู่นสั่งนี่ถึงแม้ว่าให้ใครสั่งก็ตามอ่ะคือห้ามสั่งอาหารห้ามสั่งอาหาร อะไรที่มันทำแน่วะ ห้ามเล่นกับรัตนาเดี๋ยวกูจะพูดมามันชอบเลยนะลงโทษอย่างหนักถ้ามันเล่นกับกูโดน ห้ามเล่นกับรัตนา โอเคจบได้ละ5 อัน พับเก็บเลยไม่ใช่ว่ามึงไปแอบบอกว่ากูเขียนเหี้ยอะไรนะมึงนะขอให้โยมบาลลงโทษครอบครัวมึงนะ โดนแน่ โดนแน่หนักหนัก หนักหนักโดนแน่หนักหนัก
กี่ข้อ
5 ข้อ
จับมือถือ ข้อสอง แคะจมูก ใช่พี่แจ๊คชอบแคะจมูก <laughs> สาม
เลเวลยากๆมากนะเพราะไม่นั้นเดี๋ยวจะง่ายหมดอ่ะมันจะจบเร็ว
ก็พี่แจ๊คมันไม่เคยทำอะไรอ่ะ
นี่เขาก็แบบอารมณ์อร่วยให้เรานิดนึงเหมือนกันนะ
แหม อย่ามา ระหว่างทำงานอ่ะมันก็จะต้องเป็นแบบ activity ที่มันทำบ่อยๆไอ้จ้ะ
พูดคำอะไรก็ได้
เวลาทำงานเขาไม่เล่นกับใครก็ต้องเป็นแบบพฤติกรรมที่เขาทำบ่อยๆอ่ะ
กอดเมียไหม
ไม่มี
ช่วงนี้ก็ทำบ่อยนะกอดเมีย
ห้ามเดินก้าวเท้าขวาเข้าบ้าน มันจะต้องมีเดินในบ้านอยู่แล้ว ห้าม
เข้าบ้าน
เออ ห้ามพูดคำว่าอีแจงอันนี้เอาความสะใจของตัวเอง ผัวไม่เคยพูดแบบเมียจ๋าไม่เคยพูดแบบที่รักวันนี้ฉันจะได้มีสรรพคุณเป็นคุณแจงอะไรสักอย่างกับคนอื่นเขาบ้าง นี่นะคะ5 ข้อของพี่
ตอนนี้ทั้งคู่เขียนหมดแล้ว
มันมีทั้งคำและการกระทำถูกไหม
ทั้งคำและการกระทำถ้าเกิดโดนทำโทษไปแล้วก็จะสามารถพูดได้แล้ว
ได้
เปิดรายการเลยใช่ปะ
เปิดรายการเลย
5 4 3 2
เอาพูดดิ
มา
ไม่ใช่
อะไร
แค่งงไงว่าทุกทีอ่ะคือขยันบอกให้พูดว่าเปิดรายการมันหมายความว่ายังไง
เอาเร็วๆมาเปิดรายการ
5 4 3 2
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โดน
ควรก็เปิดรายการใหม่อีกรอบแล้วสวัสดีค่ะโดนก่อนเลย
สวัสดีค่ะอ๋อดอกแรกก่อนเลยนะสวัสดีค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ เห็นปะรู้เลยอ่ะรู้
สวัสดีค่ะโดนฮะพูดคำว่าสวัสดีค่ะ เอา ตีก็โดนสองแล้ว กูว่าต้องมีต่อแน่เลยสวัสดีค่ะเอาโดนพอเอาโดนอีก มันก็จะตีมันต้องตีกูแน่
โหเดี๋ยวนะเดี๋ยวก่อน
สอง งานเคลียร์ทีละแผล
พี่จ๋าเมื่อกี้บอกว่าอะไรเมื่อกี้บอกว่าพี่แจงช่วยหาอะไรยากๆมันจะได้ไปแบบได้นานๆ
ผมว่ายากๆมากนะเพราะไม่นั้นเดี๋ยวจะง่ายหมดอ่ะมันจะจบเร็วมันจะจบเร็ว
และนี่คืออะไรสวัสดีค่ะ
อันนี้เอา
ถึงว่าชวนเปิดรายการตั้งแต่เมื่อกี้
โดนสวัสดีค่ะแล้วก็โดนห้ามตีพี่แจ๊ด
อันนี้เอาอันแรกก่อน
เอาแรกก่อนเคลียร์เป็นแผลๆไปโอ้ยกัดฟันเว้ย อ่ะ หยิบก่อนเลย
บ้าเปล่าเอาคำว่าสวัสดี
อ้าวบ้าพูดบ้าเหรอไม่โดนอันนี้ไม่มี
<laughs> ระแวงไปหมดแล้ว
เก่งเว้ยอย่างใจคิดเลยอ่ะให้กล้องดูด้วยโดนอะไรอ่านก่อนแล้วให้กล้องดู
อาบน้ำไม่สะอาดเลยต้องตบด้วยถ่านหนึ่งที
ยังไม่ได้บอกว่ากี่ทีพี่แจ๊คเป็นคนเติม
โอ้โห
อันนี้เป็นจำนวนครั้งใช่ไหม
จำนวนครั้ง
โดนทั้งหมด9ที
หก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 
6 ทีมาไม่ต้องเก่ง ตาไปให้1อันนี้1นะ2
โอ้โห
3
โอ้โห
4
เนียนนะ
เร็ว 5รอบนี้เอาแรงนะรอบนี้เอาแรงนะรอบนี้เอาแรงนะ
โอ้โห
รอบนี้เอาแรงเร็ว
โอ้โห
เร็ว
ให้ถึงตากูบ้างนะ
มาเร็ว1 2โอ๊ยสวนกูเหรอ มึงสวนกูเหรอ ตามกติกาดิโอ้แม่งสวน จบอันนี้แผลแรกเปลี่ยนแล้วจบแล้วอ่ะอันที่สองนะสำหรับห้ามตีพี่แจ๊ดมา อะไร
หนีบผ้าไม่เข้าท่าอะไรอะ
หนีบผ้าไม่เข้าท่าหนีบที่หน้าท่าจะดี
มานี่มาดู แล้ว
มึงเอาอันนี้มา
คุณผู้ชม
ทั้งหมดกี่ที2 วิ
2 วิ 2 วิโอเคได้ละ
2 วิ 2ทีเลยกูทีก็ทีตามกูเลย2วิมา
ที่ใครที่มันนะ
ทีใครทีมันอยู่แล้ว โอ้ย
ไม่ใช่
นี่โจ๊กโจ๊กให้ฮาก่อนจะได้ความเจ็บไปได้ทุเลา
โอ้โหเจ็บเหมือนกันนะ
เหม็นเหมือนกันนะ ดีกว่าจะได้ไม่เจ็บมากนี่ยังไว้ชีวิตนะ1 1
<laughs>
อย่า
สองได้แล้วแจ๊ด
เออ
โอ้โห
2โอเคเรียบร้อย เรียบร้อยนะ2นะ อะไร มีอะไร
เอาดิดำเนินรายการต่อ
ไม่มีดำเนินรายการต่อก็ได้จะว่าใช้ชีวิตปกติแล้ว
อะไรก็เพิ่งจะเปิด
หลังจากเนี้ยพี่ต้องแบบใช้ชีวิตกันให้แบบระแวงไง
ใช่ไง
อะไรอะ
ไม่เป็นไร อะไร
จับมือถือ
อะไร อะไร
จับมือถือ
โอ้อย่างนี้มันก็ง่ายไปดิห้ามจับมือถือ
แล้วสวัสดีค่ะเมื่อกี้
<laughs> เอามา ตัดเลย กลางดีกว่า ความเป็นกลางจะ สายกลาง คนเดียวที่แขนใดหรือจะเท่าคนใดที่แขนเดียวคืออะไรวะ
คือหลังจากเนี้ยพี่ต้องทำอะไรด้วยกันใช้แขนเดียว
ชอบมาก ชอบกว่าความรุนแรงอีก รักไหมคะที่รักค่ะ
ฮะ
รักเขาไหม
อะไรนะ
รักเขาไหม
ขอให้พระลงโทษอย่างหนัก
<laughs> จะให้พูดอะไรอ่ะดูนะ
ฮะ
ลงโทษไปเลย
<laughs> คือที่มึงพันอะมันอยู่แต่รอบที่สองนะคือมึงพันเอาสะใจมึงอะ
ใช่ไง
มึงเล่น
จริงๆอะพี่ต้องพันช่วงล่างให้
ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่มีอยู่เอาขอกรรไกรหน่อย
ไม่เป็นไร ไม่ได้ใช้
นั้นเอาอย่างนี้พี่แจ๊ดเอามือขึ้นมา
จากเลือดมันจะไม่ อะไรอะไร
ไอ้แจ๊ด
ฮะ
พูดอะไรก็ได้
ไอ้จัก
จากเลือดมันจากเลือดมันจากเลือดมันโถกรรมมันติดจรวดกูขนาดนี้นะ ห้ามพูดคำว่าไอ้จากด้วย
ก็เป็นสิ่งที่พูดมากที่สุดอะ
เอ้ามันก็ต้องเรียกกันอยู่แล้วป่ะมึงจะไปเรียกอะไรอ่ะ
โอเค
พระลงโทษอย่างหนักพี่โนดมาแล้วโอ้เนี่ย
ไม่เล่นด้วยหรอก
มันหายใจไม่ออกเนี่ย
ขอบทการลงโทษหน่อยค่ะ
นี่โชว์เหนือด้วยเนี่ย โชว์เหนือด้วย แฟนผมวิบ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 คืออะไรอ่ะ
วิปครีมอะมาโรยหน้า เลือกจุดที่วิปได้เลย โอ้โห
คือเอาตายเลยอ่ะ นี่ขนาดไม่เห็นนะเนี่ยรู้สึกหนักหัวมากเลย
ทำไมหัวเราะเยอะขนาดนั้นล่ะคะ
ไอสัตว์นี่ทั้งโรงงานเลยป่ะเนี่ย แล้วมันจะอยู่อย่างเงี้ย
ใช่
ในซองมีอะไรลองอ่านดูก่อน
เออ
ในซองมีอะไรดูดิโอ้นี่
อะไรอ่ะอันนี้ไม่เกี่ยวอ่ะ
อันนี้เอ้าเขามี special คนลงโทษต้องกินวิปครีมให้หมด
ไม่เอาสกปรก
เฮ้ย คำเดียวก็ยังดี
ไม่เอาไม่เอารังแคเธอก็เยอะ
แบ่งออกไปจากหัวกูสักหน่อยก็เถอะ
โอ๊ย
เร็วกัน
งั้นขอฉีดใหม่เป็นก้อนใหม่เลย
เพิ่มให้แม่งเยอะเข้าไปอีกทีเนี้ย
โอ้โหพอแล้ว
พอละ
มึงไม่แดกให้มันหมดก้อนใหม่ไปเลย แทนที่ฉีดพอดีแดกสิไม่ได้ฉีดมาแล้วก็แดกนิดเดียว คือกูขอถามกติกาเนี่ย ถามหน่อยว่ากูเช็ดได้ไหม
ล้างได้ถ้าเกิดอันไหนล้างไม่ได้จะมีกำกับ อุ้ยแผลจมูก
ฮะ แพ้หมูกันโดนเหรอ
แคะจมูก
อุ้ยแผลจมูกอุ้ยแผลจมูก
โอ้ ขำกูใหญ่ กูไม่ล้างกูว่าเดี๋ยวกูมีอะไรต้องล้างอีกแน่เดี๋ยวกูล้างทีเดียวเลยทั้งนั้นอะ มึงเป็นห่วงกูกลัวสิวกูขึ้นถ้ามึงเป็นห่วงกูมึงควรไม่คิดเกมส้นตีนนี่มา
เว็บมาใหม่
ไอ้อยู่ทรงว่าแกสบี้อีก แล้วตาโคตรยากเลยวิปครีมเนี่ยล้างก็ไม่ถนัด แขนเดียวเนี่ย หัวหอมมันฉุนเลยหอมแก้มคุณแก้เขินคืออะไร
ต้องหอมแก้มกันแล้วก็มีจำนวนนาทีให้
ใครเป็นคนหอมอ่ะ
โอ้โห ไม่เอาอ่ะนี่เหมือนโดนลงโทษไปด้วยเลยอ่ะ
หอมแก้มทั้งหมด2 ที
เดี๋ยวเช็ดหน้าให้สะอาดก่อนไม่เอา เช็ดให้สะอาดเร็วๆ
มึงควรจะเรื่องมากในสถานการณ์ที่กูเป็นแบบนี้ไหม กูถามมึงเนี่ยเอามา2 นาทีอ่ะจับเวลา
จับเวลา 2
โอ๊ยพอแล้ว เธอ อย่าแข็งสิ
อะไรแข็ง
สาวเขาสิ
หลายเดือนแล้ว หลายเดือนแล้วก็ต้องมีกันบ้าง
5 4 3 2 1
โอเค อ้าวตีโดน อะไรโดนอะไรวะ ใครโดน
เมื่อกี้ทำไงเมื่อกี้เดินเข้าไปไง
ทำไม ทำไม อะไรเดินเข้าไปไงแล้วอะไร
ห้ามก้าวเท้าขวาเข้าบ้าน
ห้ามเดินก้าวเท้าขวาเข้าบ้าน
ทำไม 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 ก็กูถนัดขวากูให้กู เดินซ้ายเข้าบ้านเหรอ เอาถึงว่าเมื่อกี้มึงหลอกกูใช่ไหมที่มึงลากกูมาเดิน
อุ้ยจะหมดอยู่แล้วอะ
จะหมดดิจะหมดความอดทนกับพวกมึงแล้ว เธอชอบฉันตรงไหนให้เอาลิปสติกมาวง ทำไมเปื้อนเปื้อนทั้งนั้นเลยวะ
รักเขาวะ
อยากอยู่ใกล้อำเภอใช่ไหมอยากเซ็นใบหย่ามึงมากเลยตอนนี้
ใครเป็นคนจับมือตรงนู้นอะวันนี้ห้ามงอแงนะ
ฮะ
กอภาพด้วย
จับมือนะกติกานะตามเกมนะจับมือแล้วนะคุณผู้ชมเป็นพยานนะ
จะต้องมีในซองมาตลอด ห้ามใช้อะไรวงก็ได้นอกจากมือ
ห้ามใช้อะไรวงก็ได้นอกจากมือคืออะไร อ่านไหม
ใช้อะไรก็ได้ห้ามใช้มือวง
เห็นมึงกระดิกตีนรอแล้วเนี่ย มึงอย่าบอกนะ
ไม่เดี๋ยวชาวบ้านเขาว่าไม่มีมารยาท
ห้ามใช้มืออ่ะใช้อะไรอ่ะ ถ้ากูเป็นคนใจร้ายนะกูจะหัวกูเนี่ย แล้วพวกเข้าไปอย่างนั้นเลย แต่นี่ไม่ทำไง
นี่เกมทำให้เราเกลียดกันแล้วแหละ
เกลียดทุกคนเลยตอนเนี้ย มา
เป็นคนชอบแมวใช่ปะ
ชอบแมวแต่ไม่ชอบมึง
อันนี้คือรักตรงไหนให้ปากกามาวง
รักกูหนักเลยอะรักกูจัดเลยอะ
อ่ะพอแล้วพอแล้วสงสาร
ของกูเพิ่งออกไป2 อันเองเนี่ย ที่เหลือแล้วก็กูยาวเลย เหลือนี่ว่าของพี่ชัยปะ แตงไทยไม่ได้ถ้าพ่อกระพริบตามาแหละเดินมาบอกมีเลยบอกกินอันนี้ก็ได้ กินชานมก็ได้
แต่พี่อยู่สั่งบ่อยๆอะไรก็ได้
ถ้าอนุญาตก็ถือว่าสั่งให้นะโอเคเดี๋ยวรอก่อนนะเดี๋ยวเพิ่งเดินเข้าไปนะพี่ชัยแล้วก็มันเหลืออันพี่ชัยนี่ เดี๋ยว ออกแจงครับเดี๋ยวพอดีกะเพราหมดเดี๋ยวผมออกไปซื้อที่ตลาดนะครับทำให้มันด่าพี่ชัย นะ โอเค ไม่ชอบฉัน อะไร นี่อะไรอยู่กันระแวงกันไปหมดแล้วเนี่ย
ไปเตรียมอะไรกันมา
เตรียมอะไรล่ะ
มึงจะทำร้ายกูเหรอ
อะไร
ไม่
ลองใส่ดิ
ไม่เอา
ลองใส่ดูเฉยๆอยากรู้ใส่เป็นไงแว่นเนี้ย
ไม่ โอ๊ยข้อทำโทษของแจ๊ดอีก3 อันคืออะไรนะ
แกล้งครับ ดูซิ
ไปซื้ออะไร
อ้าวไปซื้ออะไรดุพี่ชัยนะนี่ดุวะโดน
ไม่ใช่ไม่ได้ดู
โดน
ไม่
แล้วบอกไปซื้ออะไร
อันเนี้ย
นี่คือดุให้ทุกคนลงความเห็นว่านี่ถือว่าด่าไหม
ถามว่า อัน
ไม่ใช่ใช้ลมรุนแรงถือว่าด่าห้ามด่าลุงชัย
ไม่ ไปซื้ออะไรไปซื้ออะไร
อันนี้โดนไม่เกี่ยวนับ
ก็ถามว่าไปซื้ออะไร
ไม่ใช่ถือว่ารุนแรงไปซื้ออะไรคือเตรียมตัวจะด่า มา
อะไรอ่ะมันไม่ใช่คำด่า
ทุกคนลงความเห็นแล้วว่ามันใช่ก็คือใช่
<laughs> พี่ตูนไม่ได้กล่าวไว้ว่าความรักทำให้คนหน้าดำ
อ้าว เบอร์อุปกรณ์เลยนี่ปากกามาวงนะเมื่อกี้นะมา ทีกูบ้างอะ
ไม่
ตอนรับน้องมหาลัยก็ไม่ต่างกันหรอกเขาก็ใช้สีนี้
อย่าใช้อารมณ์ได้ไหม
ไม่ได้ใช้ซื้ออะไร เดี๋ยวลูกค้ามาร์กไว้15 นาทีนะคะ โอเคมา
ในนี้เขาบอกว่าให้หอมแก้มคนทาหนึ่งท
ไม่มีมึงใครพ่อมึงเข้าไปเขียนในนั้นเหรอ
ี หิวข้าว สั่งข้าวให้เขาดิกดเลยเขาหิวแล้วแหละ
อะไรนะ สั่งอะไรอ่ะสั่งอะไรให้ลูกอ่ะ
ยังไม่ได้สั่ง
รับปากว่าสั่งเลยถ้าสั่งแล้ว
ไม่ใช่
ห้ามสั่งอาหารห้ามสั่งอาหาร ห้ามสั่งอาหารถึงแม้ว่าให้ใครสั่งก็ตามอ่ะ
กดเลยเขาหิวแล้วแหละกดเลยเขาหิวแล้วแหละ แตงไทยหมอมีไม่รักแล้วนะ
ห้ามสั่งอาหาร
ไปล้างหน้าก่อนพี่
ไม่รัก
ห้าม
ล้างก่อนเดี๋ยวต้องมาโดนอันใหม่
อ๋อต้องล้างหน้าก่อนเพราะบทลงโทษต่อไปไม่ได้รีบถ่ายรีบจบเลือดกูไม่เดินแล้วเนี่ย <laughs> เฮ้ยมันล้างไม่ออกเหรอวะ
ออกปะเนี่ย
คุณแจงช่วงนี้ไม่ได้ทาครีมนะหน้าหมองๆ อะไร อ่าน
เหนื่อยก็ต้องทำหน้าดำก็ต้องทนรอบนี้ห้ามล้างนะจ๊ะ
<laughs> ล้างเสร็จแล้วทาใหม่
ไม่อ่ะทำไมเกมจังไม่แฟร์เลยอ่ะ
ไม่แฟร์ได้ไงอ่ะ
ทำไมของแจงจับมาแจงจะต้องโดนด้วยแล้วทำไมของแจ๊จับมาไม่เคยโดนเลยอ่ะ
ไม่อย่างงอแงอย่างงอแงนี่ไม่ได้รู้อะไรกับเขานะไม่เยอะไม่เยอะ แค่เขียนคิ้ว กัดฟันนะ เจ้าคิดเจ้าแค้นนะกัดฟัน
เอลวิส
เอวิส one for more two ไวตามิล
นี่สสอุดิตเป็น
เดี๋ยวพาสสอุตรดิตถ์เข้าสภาก่อน โอเคพอ พระลงโทษ อย่างหนัก นี่พี่โนดมาแล้วนี่เธอเล่นกับฉันหน่อยสิ
อะไรเนี่ย จะให้พูดเหรอไม่พูดหรอก
ไม่ต้องฉันไม่ได้บอกเลยฉันไม่ได้ไปเขียนเข้าไปในนั้นหรอกว่า
ฉันรู้ เธอมีแฟนหรือยัง
อ๋อมีแล้ว
ชื่ออะไร
ฉันมีแล้วโดนเล่นกับรัตนาโดน
ไม่ใช่
โดน
เกี่ยวเลยยังไม่ได้พูดอะไรเลย
แค่เล่นก็โดน
ไม่เข้าใจอ่ะ
แค่เล่นก็โดนห้ามเล่นกับรัตนาถ้ามันเล่นกับกลัวโดน
เธอมีแฟนหรือยังเธอมีแฟนหรือยัง
ครับ ห้ามเล่นกับรัตนานะกูง้างมาตั้งแต่หัวม้วนแล้วไม่เล่นกับกูสักที
แพ้ชนะไม่สำคัญปากชนกันเท่านั้นพอ
ให้จูบกันแล้วก็จับเวลาเหมือนเดิม
พูดเพราะๆกับเมียก่อน
ก็พูดเพราะแล้วนี่ไงครับ
พูดเพราะๆกว่านี้
นี่ครับ
นี่ครับ
ครับ
ชื่ออะไร
ไม่รู้ครับ
หนึ่ง
1 นาทีมาจับเวลา รักจัดเลย จูบทั่วหน้าเลยรักจัด รู้ทั้งรู้นะก็ต้องทำเป็นเฉยๆเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น
หุย
อะไร
ก็สีชมพูกับสีดำมันรวมกันนะ
กูอยากรู้ว่าสรุปใครแกล้งใคร เอาลิ้นด้วยนะ
สภาพ
ไอ้เหี้ยเหมือนจูบกับคนเผาถ่านเลย
ไอ้รถคันนี้เขาทาสีอย่างนี้ได้ปะล้างออกปะ
ทาได้นะล้างออกทาได้
ชัวร์นะ
ชัวร์ทาได้ อย่า
อย่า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 
อย่าไม่เอา
เฮ้ยลองทำ
อย่าท้า
ไม่อยากรู้อะ
มันเพิ่งล้างมา
แค่อยากลองดู
ไม่ต้องอย่าให้พูดอะไรอ่ะเอาง่ายว่าอย่าให้ทำอะไรจบเลยรอเอาบทลงโทษมาเลยอ่ะจบอ่ะไปกูแพ้ไปเอาบทลงโทษมาเลย อึดอัดเหมือนกันนะบางทีอ่ะ บางทีมันก็อึดอัดนะกับคอนเทนต์แบบเนี้ย ถ้าไม่ขึ้นหนึ่งในมาแรงกูจะโกรธมากเลยเพราะกูลงทุนทำไปหนักมากเลย
ยังเหลือตัวช่วย
อะไร
ถ้าพี่อ่ะมั่นใจว่าเขาเขียนคำว่าอะไรไว้อะถ้าพี่มั่นใจพี่ก็เปิดไพ่เลยพี่ทายถูกปุ๊บเขาโดนลงโทษแต่ถ้าพี่ทายผิดพี่โดนลงโทษเอง
เอามามั่นใจอ่ะ
เขียนคำว่าอะไร
เอาให้ชัวร์นะไม่งั้นโดนเองนะ
ที่มันบอกให้พูดเพราะๆกับเมียนะห้ามพูดคำว่า ห้ามพูดคำว่า เมียจ๋าเมียจ๋าเมียจ๋า
อ้าวผิด
อะไรอ่ะมันเขียนว่าอะไร
อีแจง ปกติพี่
โอ้ถึงว่าบอกให้พูดหวานๆเพื่อให้กูตรงข้ามไงพูดว่าอีแจงใช่ไหม แม่งเอ้ย รักหมดถ้ากินไวน์อ้าวเปิดเลย
ไม่ใช่
ฮะ รักหมดใจให้หมดซองห้ามป้อนด้วยมืออันนี้คือไง
ป้อนกันโดยห้ามใช้มือ
ห้ามใช้มือป้อนใช่ไหม
ห้ามใช้มือป้อน
เส้นเยอะกว่าไม้กวาดบ้านกูอีก รวบหน่อยดีกว่า
มันกินไม่ได้หรอกเดี๋ยวมึงตายไม่คุ้ม
มึงก็รู้นี่ ขอบคุณทุกท่านนะฮะที่ดูพวกเราวันนี้นะครับผมอะไรไม่ดีก็กราบสมาภัยไว้ตรงนี้ด้วยนะครับผมแจงฮะ
ไม่กล้าพูด
หมดแล้วไม่มีอะไรแล้วมึงระแวงอะไรมึงกับกูตอนนี้นะเสร็จงานปุ๊บเนี่ยก็ขึ้นห้องอาบน้ำพร้อมกันเลยขอบคุณนะที่ดูพวกเราใน EP นี้นะครับลงทุนมากเราไม่ได้โกงนะนี่เราโดนทำโทษแล้วนะอยาก
สะใจกันหรือยังล่ะ
ครับผมแล้วพบกันใหม่นะครับผมกับไอ้แจ๊อ้าวดีมากดีมากทำแบบนี้ดีมากเพราะว่าถือว่าพร้อมไม่มีอะไร
ไอ้เจ็ด
แล้วพบกันใหม่นะครับ iJazzKhunJang ครับสวัสดีครับ
เจอชุดใหญ่